อาเพชรพารวยสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนกับผมก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของยายนง วันศุกร์ที่สอง พฤษภาคมสองห้าหกแปด มือเดียวกันกับรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องรัฐบาลไทยก็ออก สี่โมงแรงเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาก็ สองทุ่มครึ่งพี่น้องมือเดียวกันคนละเวลา มาเบิ่งผลมือวัน พุธที่สามสิบเมษากันก่อนพี่น้อง เลขมันออกเนี่ย ห้าเก้าหนึ่งล่างก็คือเก้าห้า เก้าบนเก้าล่างเก้าหน้าเก้าหลังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ของยายนงนี่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษได้หลาย เขาติดต่อกันมาสองงวดติดๆเนาะพี่น้องเนาะหลุดเลย ก็ถือว่า เดินดีอยู่พี่น้องของยายนงก็เลย ก็มีเขามีหลุดเนาะธรรมดา ถือว่าสูตรของเพิ่นก็เข้าดีอยู่เดินดีอยู่ มีมือวันพุธแล้วมาหลุด ก็ขอบบุญขอบคุณยายนงหลายๆ ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา บ่เคยปะ ให้ทุกงวดถือว่า ดี วันศุกร์ วันศุกร์ที่สองพี่น้องเฮาก็สิบ่งงอยู่ดอกบ่งงดอกเนาะเพราะว่า เพราะว่าก็เขียนบอก อยู่ว่าเลขลาว เพราะว่ามันมือเดียวกันกับรัฐบาลไทย แต่ว่าพี่น้องเฮาก็สิบ่ใครเบิ่งดอกก็สิเบิ่งแหน่พู้นล่ะ หลังรัฐบาลไทยออกแล้วพู้นล่ะ เด่นบนล่าง จะมีหมด เด่นบนล่างมีห้า เก้า สี่ เพิ่นเน้นหาได้พี่น้องเด้อ เด่นห้าเด่นที่ห้า เด่นหาได้พี่น้องเด้อ ที่ได้ไปสีสีไม้สีไม้อยู่มันสีเดียวกัน สีมันคล้ายๆกันบ้างเนี่ย ถ้าไปแล้วก็เป็นสีเดียวกัน หาซื้อยากแต่อันนี้ก็ได้ เลขวิน สอง หก สาม แปด หนึ่ง อันนี้เลขวินนะพี่น้องเด้อ เก้าสอง เก้าหก เก้าสาม ห้าสาม ห้าสอง ห้าหก สี่แปด หนึ่งแปด หนึ่งสี่ มีตัวกันนะพี่น้องได้มีตัวกัน ตัวกัน สี่เจ็ด ตัวกันได้ซื้อได้พี่น้องเพราะว่าเลขวินเลขเด่นเพิ่นมันบ่มีเจ็ด เลขบ่มีเจ็ด เนาะมีเบิ่นสี่สี่ บ่แน่ได้พี่น้องวันศุกร์ เลขมาเบิ่นก็ได้ได้ อันนี้เป็นตัวกันดอกพี่น้องเนี่ย ส่วนตัวเน้นเพิ่นเน้นที่เก้าสาม หนึ่งแปด ห้าสอง เพิ่นเน้นให้แค่สามคู่เนาะพี่น้องเนาะเน้นเด่นสามคู่เนาะพี่น้องเด้อ เลขบ่หลายคู่เด้อพี่น้อง เด่นสามคู่หนึ่ง มื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนายายนง เด่นบนล่างห้าเก้าสี่เน้นที่ห้า เลขวิ่นสองหกสามแปดหนึ่ง บ่มักเพิ่นจับคู่เขาก็จับวิ่นเอาอยู่นี่ล่ะ ส่วนเลขจับคู่บนล่าง เก้าสองเก้าหกเก้าสาม ห้าสามห้าสองห้าหก สี่แปดหนึ่งแปด หนึ่งสี่ ตกกันคือสี่เจ็ดแล้วก็สี่สี่ เพิ่นเน้นให้ที่ เก้าสามห้าสองหนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อ เอาเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง มักกะจัดขัดกะพานพี่น้อง นี่ลายมือของเพิ่นมีโลโก้ความใหญ่นงเห็นบ่ นี่เราของแท้ เอาตามนั้นครับผม ขอบุญขอบคุณยายนงหลายๆคอยพี่น้องเฮาโชคหมานกันมาแรงรับไปเลยสองต่อสองเบิ่นทั้งไทยทั้งลาว เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม